สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zero Day นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น The Flash เลนกลางกันนะครับ ผมก็จะอัพเป็น skill สองนำเนาะ โอเคผมผมจะพยายามเคลียร์ creep กลางให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อผมจะไปป่วนป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเคได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าฟ้านะครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปหมัดยางยืดเอ้ยไม่ใช่หมัดปืนกลยางยืดเอ้า มัวแต่ไปต่อยเพน ก็เลยไม่ได้ buff เลยเวนเอ้ยผิดแผนนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรเราจะเอาต่อนะ พุ่งเข้าไปหมัดปืนกลยางยืดนี่ไงโดนไหมครับ first blood ครับผมหนึ่งตัว ปึ๊บกลับมาก่อนนะผม เดี๋ยวเราลึกเกินไปเดี๋ยวเราตายนะครับ สร้างระยะนะครับสร้างระยะให้ได้ เฮ้ยเซริก้าเซริก้าหลัง ต่อยเข้าไปหมัดปืนกลนี่ไงพุ่งเข้าไปครับมันต้องตายแล้วจังหวะนี้มันต้องตายแล้วเพื่อนต่อยเข้าไปเอ้ยแม่อีกนิดเดียว เกือบได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับไม่เป็นไร กลับไปเคลียร์เลนกลางก่อนนะครับเคลียร์กลางครับ เข้าไปต่อยหนึ่งทีแล้วก็หมัดปืนกลแล้วก็ถอยออกมาครับผม ป่วนป่วนนิดนึงนะครับ สร้างบาดแผลสร้างบาดแผล เปลบเปลบเปลบเพลนอยู่กลางผมเดี๋ยวผมไปเคลียร์ creep กลางก่อนนะ พุ่งเข้าไปต่อยหมัดปืนกลยังยืดนี่อ่ะ เจ็บปะไปไหนละไอเพนไปไปนู่นละโอเคครับผม มันน่าจะเข้าฟ้าแล้วนะเดี๋ยวผมจะตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ เอามังกรก่อนเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ โจ๊กได้เซนิก้าได้ป่ะนะ โอเค โอเคผมได้ได้ได้ พุ่งไปดักหน้าเพนแล้วก็ต่อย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 มาสิมาสิถอยก่อนถอยก่อน เอา buff มันก่อนนะครับผมต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปโอเคผมได้ buff ฟ้าของเพนมาแล้ว ไอเพนอยู่ข้างล่างว่ะเพื่อนโจ๊กเกอร์โดนอ่ะไปบ้าลัมเบอร์ ลัมเบอร์ไม่ไปอ่ะเราก็ไม่ไปเหมือนกันนะเฮ้ยเพนจะตายแล้วผมขอดักหน้าหน่อยแล้วกัน มันต้องมาอยู่แถวๆป่าแน่นอนพุ่งเข้าไปต่อยนั่นไงว่าแล้ว จัดการเซริก้าเซริก้าอยู่คนเดียวนะเออต่อยเข้าไปมาลัมเบอร์ลัมเบอร์มาเพื่อนเรากดติแล้วได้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 ไงก็ได้สวยสวยสวย สวยงามเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ลัมเบอร์ผมว่าค่อนข้างเล่นดีอยู่นะครับถือว่าลัมเบอร์เป็น roam ที่รู้งานนะครับ ชิบชิบเดี๋ยวผมจะวิ่งหน้าไปดักซาตานะครับปึ๊บอยู่แถวนี้ป่าซ่าได้ไงวิ่งไปแล้วต่อยเข้าไปต่อยอีกหนึ่งทีแล้วก็กลับก่อนต่อต่อไปก่อนครับผม ผม เอาให้หมดเปลือก มันจะได้เกิดไม่ได้เออ กลับกลับมาก่อน ต่อยเข้าไป มีใครรู้เปล่าเพนอยู่วะ เข้าไปหยอกหยอกนี่อ่ะนี่อ่ะหยอกหยอกนี่อ่ะหยอกหยอกไปไงเจ็บป่ะ เจ็บแน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว เราเคลียร์กลางก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปช่วยเพื่อนที่ด้านล่างเนาะ ปึ๊บเจ็บเออ เร็วซิรีด damage ออกมาไปผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเพื่อนตายไปหนึ่งแล้วลัมเบอร์ตายไปหนึ่งแล้ว เฮ้ยไอเพนไม่อ่ะต่อยไปตายต้องตาย ตายปะวะ โอ้โหมันรอดไปได้เซนก้าก็ได้มามา โอ้ยไม่ได้สักตัว สลิม โอเคครับผมโจ๊กได้สลิมอยู่ อยู่ไหนแล้วกลับบ้านยังวะกลับแล้วเหรออ่า เออต่อไป กลับกลับมากลับมา กีวิ่งตามเหรอฮะวิ่งตามเหรอแค้นเหรอ เปิ๊บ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  เชฟผม รอไอซาต้าดีกว่ายังไงต่อยเข้าไปโอ้โห มันมีแข็งว่ะ เฮ้ยยังไม่กลับมันยังไม่กลับมันยังไม่กลับ อ้าวโดนโจ๊กฆ่าอีก เรามาแล้วโจ๊ก เอ้ยต่อยเข้าไปนี่กดอันตียัดหน้าเลย เรียบร้อยนั่นไงก็น่าจะตายโอเค ออนสล็อตครับผมสี่คิวแล้ว โอเคครับมันตั้งป้อมแบบนี้เราก็สบายอยู่นะเราก็สบายอยู่นะไล่ต่อย เฮ้ยมานี่ ฟรีเข้าไปเลยแล้วกันต่อยต่อยต่อย skill หนึ่งยังไม่ cooldown เนี่ยเวรแล้วไงเวรแล้วโอ้ยโอ้ย ว่าจะวิ่งเข้าไปแล้วก็ skill สองนะครับไม่น่าวิ่งเข้าไปเลยว่ะน่าจะหนีเมื่อกี้โอ้โห ซิลิก้าโดนโจ๊กรัวๆเลยป่ะอ้าวสลิมสลิมสลิมอ้าวตายนะกระโดดดิกระโดดกระโดดอ้าวไม่มีกระโดดแบบนี้ก็ตายดิครับ สลิมไม่มีกระโดดนะครับเมื่อกี้ถ้ามีน่าจะรอดอยู่นะ อืมอืมต่อยเข้าไป เฮ้ยโจ๊กโจ๊กโดนโจ๊กโดน โจ๊กโอ้โหเราเข้าไม่ได้ว่ะโทษที เออสิเราต้องรอ skill หนึ่งว่ะโจ๊กโทษนะ อืม แม่ไอซาตามันอยากโดนจริงๆเหรอ อยากโดนจริงๆใช่ไหมอยากโดนใช่ไหมหืมหืม โอเคผมได้ซาต้าแล้วก็ป้อมล่างมาด้วยครับหนึ่งป้อม เพนไปหน่อยนี่นี่ต่อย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 มันไปนู่นแล้วไปเข้าไป ซิติก้าโดนครับผม ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไปโอ้โหโอ้โห นึกว่ามันหู เออต่อยเข้าไป เรียบร้อยป่ะน่าจะได้นะครับโอเคต่อยเข้าไปเรียบร้อยผมได้ได้เพนมาเพนมาถอยก่อนเปล่า เราจะตายหมดเนี่ยโอเคโอเคได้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 เอ้า เราวิ่งเลยป้ายไปหน่อย ได้มาแปดคิวแล้วผม เออต่อยเข้าไป ได้ป้อมกลางอีกหนึ่งป้อมครับ โอเคไหม ปึ๊บลงไปดิต่อยเข้าไป เคลียร์ล่างเคลียร์ล่างเอ้ยอย่าสลิมมาถอยก่อนถอยก่อน ต่อยเข้าไปเตะต่อยเตะ ชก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 เฮ้ยเพนมาพอดีถอยก่อน แม่ คิดจะมาเหรอ ยากหน่อยนะผมจะไปตอดเพนหน่อยนะครับ เอ้ามันไปทางนู้นมาอ้าวอ้าวรอดหรือเปล่าไม่รอดนะ เราได้เราได้เพื่อนเราตามได้เอ้าปะโถเอ้ย ผมฟิกไปต่อยแล้วมันพุ่งไปพอดีครับ เออเอาตัวนี้ก็ได้มาโมโหแล้วนะหืม เออได้ปะเพื่อน ได้ปะน่ะโอ้โหตายหาด้วยไม่ได้ คิวเลนไม่ได้ปะ ต่อยไปตีต่อเตะเตะ ชึบ อ้าวเซนิก้าตั้งป้อมเหรอฮะตั้งป้อมเหรอกด ulti ยัดเลยละกัน ต่อยเข้าไปโอเคผมเซนิก้าตายคาป้อม ป้อมปืนมันนะครับไม่ใช่ป้อมไม้นี่ เออเออเออ ปึ๊บ เชฟผมมั่วแล้วมั่วแล้วจังหวะนี้กดมั่วกดมั่ว โอ้ อ้าวป้อมแตกอีกป้อมล่างเรา โอเคผมรอเข้าครับ จะเข้าไปเปิดก่อนดีไหมเข้าไปแล้วต่อยเข้าไปโอเคได้หนึ่งตัว ชึบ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 ไอตัวหลังก็ได้ซาต้าไม่น่าจะได้ปะได้เหรอไม่ได้น่าตายได้หนึ่งตัว รอให้ skill มาก่อนดิเพื่อนรีบเข้าจังวะ โอเครอก่อนรอก่อนแป๊บนึงนะขอ buff ฟ้าแป๊บนึงต่อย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 เตะเอ้ยต่อยต่อยต่อย เฮ้ยสลิมไปไหนไปไหนเล่าไปไหนเล่าโอ้โห กระโดดฟิกเลยว่ะ เจ๊ เฮ้ยเซนิก้า เอาอีกเหรอเซนิก้าไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอฮะไม่เข็ดเหรอ โอ้ยถอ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 ยด่วนๆโอ้โหมาเยอะเลยเมื่อกี้ เปิบเปิบพุ่งเข้าไปเซนิก้า โอเค เพื่อนได้อยู่ เราไม่ได้ไม่เป็นไร จับไปเลย skill ulti เออ พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปโอ้ยโอ้ยมั่วมั่วมั่วแล้วเมื่อกี้ เออ ต่อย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 แล้วก็กลับครับผมเข้าไปป่วนป่วนนิดนึง ต่อยเข้าไป Legendary ต่อยเข้าไปอืมเฮ้ยไม่กด Q สองลืม เวนเอ้ยถ้าเมื่อกี้ผมกด Q สองน่าจะได้สองตัวอยู่นะครับ โอเคผมมาจบเกมเลยก็ได้ครับผมมาเร็วเร็ว ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับผมโอเคครับผมใครที่ดูแล้วสนุกนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมว่าเป็นกำลังใจให้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้ว